ของเล็กน้อยที่ควรแจก อันภิกษุผู้แจกของเล็กน้อยนั้น เข็มเล่มหนึ่งก็ควรให้ มีดก็ควรให้ รองเท้าก็ควรให้ ประคตเอวก็ควรให้ สายโยกบาตรก็ควรให้ ผ้ากรองน้ำก็ควรให้ ธรรมกรกก็ควรให้ ผ้ากุสิก็ควรให้ ผ้าอัฏฐกุสิก็ควรให้ ผ้ามณฑลก็ควรให้ ผ้าอัฏฐมณฑลก็ควรให้ ผ้าอนุวาตก็ควรให้ ผ้าด้านสกัดก็ควรให้ ถ้าเนยใส น้ำมัน น้ำผึ้ง หรือน้ำอ้อยของสงฆ์มีอยู่ ควรให้ลิ้มได้คราวเดียว ถ้าต้องการอีกก็ควรให้อีก ถ้าต้องการแม้อีกก็ควรให้อีก พุทธานุญาตให้สมมุติภิกษุเป็นผู้แจกผ้าเป็นต้น สมัยนั้นสงฆ์ไม่มีภิกษุผู้แจกผ้า ละถึง ไม่มีภิกษุผู้แจกบาตร ละถึง ไม่มีภิกษุผู้ใช้คนวัด ละถึง ไม่มีภิกษุผู้ใช้สามเณร ละถึง สามเณรทั้งหลาย อันภิกษุไม่ใช้ ย่อมไม่ทำการงาน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้สมมุติภิกษุที่ประกอบด้วยองค์ห้าเป็นผู้ใช้สามเณรคือ 1. ไม่มีความลำเอียงเพราะความชอบพอ 2. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความเกลียดชัง 3. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความงมงาย 4. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความกลัว และ 5. รู้จักการงานที่ใช้แล้วและยังมิได้ใช้ วิธีสมมุติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลสงฆ์พึงสมมุติอย่างนี้ พึงขอร้องภิกษุก่อน ครั้นแล้วภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยญัตติทุติยกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาสมมุติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงสมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นผู้ใช้สามเณรนี่เป็นญัตติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าสงฆ์สมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นผู้ใช้สามเณรการสมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นผู้ใช้สามเณรชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูดภิกษุมีชื่อนี้สงฆ์สมมุติเป็นผู้ใช้สามเณรแล้วชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ด้วยอย่างนี้ภาณวารที่3จบเสนาสนะขันธกะที่6จบ อรรถกถาเกี่ยวกับเรื่องอนาถบิณฑิกะเศรษฐี รถทั้งหลายเทียมด้วยแม่ม้าอัสดรทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นจึงชื่อรถเทียมแม่ม้าอัสดร มีความว่าถ้อยคำของอนาถบิณฑิกะคหบดีนั้นอันชนเป็นอันมากควรเชื่อถือ อธิบายว่าคนเป็นอันมากย่อมสำคัญถ้อยคำของคหบดีนั้นว่าอันตนควรฟัง มีความว่าชนเหล่าใดมีทรัพย์ชนเหล่านั้นได้สร้างด้วยทรัพย์ของตน ชนเหล่าใดมีทรัพย์น้อยและไม่มีทรัพย์ คหบดีได้ให้ทรัพย์แก่ชนเหล่านั้น คฤหบดีนั้นให้ทรัพย์แสนกหาปณะ และสิ่งของราคา100,000กระทำการสร้างวิหารไว้ในระยะโยชน์หนึ่งในหนทางไกล45โยชน์แล้ว ได้ไปกรุงสาวัตถีด้วยเหตุประการฉะนี้ มีความว่า ได้เรียงกหาปณะให้ริมจดกันในที่บางแห่งหมายเอาประมาณแห่งเครื่องล้อมของต้นไม้ หรือสระซึ่งมีในเขตเชตวันนั้นเรียงให้ ขุมทรัพย์อันหนึ่ง18โกฏของคฤหบดีนั้นได้ถึงความสิ้นไปด้วยประการฉะนี้ มีความว่า ความรำพึงนี้ได้เกิดแก่ราชกุมาร เพราะเห็นอาการอันผ่องใสแห่งหน้าของคฤหบดี ผู้แม้ต้องสละทรัพย์มากอย่างนั้น มีความว่า ราชกุมารให้สร้างปราสาทมีซุ้มประตู7ชั้น มีความว่าอนาถบิณฑิกะคฤหบดี สร้างวิหารเป็นต้นเหล่านี้บนพื้นที่ประมาณ8กรีสด้วยทรัพย์แม้อื่นอีก18โกฏ8กรีส ก็คือเท่ากับ125ศอกหรือ1เส้น11วา1ศอก จริงอยู่คฤหบดีชื่อปุณณพสุมิตรได้ซื้อพื้นที่ประมาณโยชน์หนึ่งด้วยปูอิฐทองคำเต็มพื้นที่สร้างวิหารถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าวิปัสสี สิริวัฒคฤหบดีได้ซื้อพื้นที่ประมาณ3คาวุตหรือ300เส้น ด้วยลาดไม้เส้าทองคำสร้างวิหารถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าสิกขี โสธิชะคฤหบดีได้ซื้อพื้นที่ประมาณกึ่งโยชน์ด้วยลาดผานทองคำ สร้างวิหารถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพระนามว่า เวสภู อัจจุตตะคฤหบดีได้ซื้อพื้นที่ประมาณคาวุตหนึ่ง ด้วยเรียงเท้าช้างทองคำสร้างวิหารถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพระนามว่ากกุสันทะ อุคะคฤหบดี ได้ซื้อพื้นที่ประมาณกึ่งคาวุตด้วยเรียงอิฐทองคำสร้างวิหารถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าโกนาคมนะ สุมังคละคฤหบดี ได้ซื้อพื้นที่ประมาณ20 อุสภะ ด้วยเรียงเต่าทองคำ สร้างวิหารถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะ สุทัตตะคฤหบดี ได้ซื้อพื้นที่ประมาณ8 กรีส ด้วยเรียงกหาปณะ สร้างวิหารถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลาย ฉะนั้นแล สมบัติทั้งหลายเสื่อมสิ้นไปโดยลำดับด้วยประการฉนี้เพราะเหตุนั้นสมควรแท้ที่จะเบื่อหน่ายในสมบัติทั้งปวง สมควรแท้ที่จะพ้นไปเสียฉะนั้นแล มีความว่า ทำการบริจาคทรัพย์18 โกฏสร้างไว้ อนาถบิณฑิกะคฤหบดีบริจาคทั้งหมด54 โกฏด้วยประการฉนี้ ว่าด้วยธรรมเนียมในโรงฉัน มีความว่าภิกษุกำลังฉันอยู่ในที่ใดที่หนึ่งในละแวกบ้านก็ตาม ในวิหารก็ตาม ในป่าก็ตาม เมื่อการฉันยังไม่เสร็จไม่ควรให้ลุก ในละแวกบ้าน ภิกษุผู้ที่มาที่หลังพึงรับภิกษาแล้วไปยังที่แห่งภิกษุผู้เป็นสภากัน ถ้าชาวบ้านหรือภิกษุทั้งหลายนิมนต์ว่าท่านจงเข้าไป ควรบอกว่าเมื่อเราเข้าไปภิกษุทั้งหลายจะต้องลุกขึ้น เธออันเขากล่าวว่าที่นี่ยังมีที่นั่งจึงควรเข้าไป ถ้าใครๆไม่กล่าวคำนี้น้อยหนึ่ง พึงไปที่อาสนะศาลาแล้วเฉียดมายืนอยู่ในที่แห่งภิกษุผู้เป็นสภาคกัน เมื่อภิกษุทั้งหลายทำโอกาสแล้ว เธออันเขานิมนต์ว่านิมนต์เข้ามาเถิด ดังนี้พึงเข้าไป แต่ถ้าที่อาสนะซึ่งจะถึงแก่เธอภิกษุไม่ได้นั่งฉันอยู่ จะให้ภิกษุนั้นลุกขึ้นก็ควรอยู่ ภิกษุผู้นั่งดื่มหรือขบฉันยาคูและของเคี้ยวเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแม้มีมือว่างก็ไม่ควรให้ลุก จนกว่าภิกษุอื่นจะมา เพราะว่าเธอนับว่าเป็นผู้ฉันค้างเหมือนกัน มีความว่าถ้าแม้เธอแกล้งล่วงอาบัติให้ลุกขึ้นจนได้ มีความว่าเธอจะให้ภิกษุใดลุก ถ้าภิกษุนี้เป็นผู้ห้ามโภชนะแล้ว เธออันภิกษุนั้นพึงกล่าวว่าจงไปหาน้ำมาจริง ข้อนี้แหละเป็นสถานอันหนึ่งที่ภิกษุหนุ่มใช้ภิกษุแก่กว่าได้ ถ้าเธอไม่หาน้ำมาให้ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงแสดงหน้าที่ ซึ่งภิกษุผู้อ่อนกว่าจะพึงกระทำ จึงตรัสเป็นต้นว่า พึงกลืนเมล็ดข้าวให้เรียบร้อย ว่าด้วยเสนาสนะที่เหมาะแก่ภิกษุอาพาธ ภิกษุใดเป็นผู้อาพาธด้วยโรคหืดหรือโรคริดสีดวงและโรคลงแดงเป็นต้น ภาชนะมีกระโถนและหม้ออุจจาระเป็นต้นเป็นของอันภิกษุนั้นควรเตรียมไว้ อีกอย่างหนึ่ง ภิกษุเป็นโรคเรื้อนย่อมทำเสนาสนะให้เสีย ควรให้ถวายใต้ปราสาทมณฑปและศาลาเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเสนาสนะส่วนหนึ่ง แก่ภิกษุเห็นปานนั้น เมื่อภิกษุผู้อาพาธรูปใดอยู่ จะไม่ทำให้เสนาสนะนั้นเสียหาย แม้ที่นอนประณีตก็ควรให้ภิกษุรูปนั้นแท้ ฝ่ายภิกษุใดทำยาอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นต้นว่ายาแดง ยาถ่ายและยานัด ภิกษุนั้นทั้งหมดจัดว่าเป็นผู้อาพาธด้วย พึงกำหนดให้เสนาสนะทำเหมาะแก่ภิกษุแม้นั้น มีความว่าที่ตั้งเตียงเรียกว่าที่นอน เสนาสนะคาหวินิจฉัย บรรดาการถือเสนาสนะ3อย่าง การถือ2อย่างถือเป็นการถือยั่งยืนคือ ถือในวันเข้าพรรษาแรกหนึ่ง ถือในวันเข้าพรรษาหลังหนึ่ง การถือเสนาสนะ ที่เป็นอันตรามุตตกะคือพ้นจากนั้นมีวินิจฉัยดังนี้ ในวิหารหนึ่งมีเสนาสนะซึ่งมีลาภมากเจ้าของเสนาสนะบำรุงภิกษุผู้จำพรรษาด้วยปัจจัยทั้งปวงโดยเอื้อเฟื้อ ถวายสมณบริขารมาก ในเวลาปวารณาแล้วจะไป พระมหาเถระทั้งหลายมาแต่ไกลในวันเข้าพรรษาถือเสนาสนะนั้นอยู่สำราญ ครั้นจำพรรษาแล้ว รับลาภหลีกไปเสีย พวกภิกษุผู้เจ้าวัดไม่เหลียวแลเสนาสนะนั้นแม้ชำรุดทรุดโทรมอยู่ด้วยคิดว่า พวกเราไม่ได้ลาภที่เกิดในเสนาสนะนี้ พระมหาเถระผู้อาคันตุกะแลได้เป็นนิจพวกท่านนั่นแลจักมาบำรุงเสนาสนะนั้น เพื่อให้บำรุงเสนาสนะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า พึงให้ถือเสนาสนะเป็นอันตราวามุตตกะเพื่ออยู่จำพรรษาต่อไป ในวันมหาปวารณาซึ่งจะถึงข้างหน้า เมื่อภิกษุผู้เสนาสนะคหาปกะ จะให้ถืออันตรามุตตกะเสนาสนะนั้น พึงบอกพระสังฆเถระว่า ท่านผู้เจริญนิมนต์ถือเสนาสนะเป็นอันตรามุตตกะเถิด ถ้าท่านรับพึงให้ถ้าไม่รับ พึงให้แก่ภิกษุผู้จะรับ ตั้งแต่พระอนุเถระเป็นต้นไป โดยที่สุดแม้สามเณร ด้วยอุบายนี้แหละ ฝ่ายผู้รับนั้นพึงบำรุงเสนาสนะนั้น8 เดือน บรรดาหลังคาฝาและพื้น สิ่งใดสิ่งหนึ่งชำรุดหรือพังไปควรซ่อมแซมทั้งหมด แม้จะให้กลางวันสิ้นไปด้วยอุทเทศและปริปุจฉาเป็นต้นกลางคืนจึงอยู่ในเสนาสนะนั้นก็ได้ กลางคืนจะอยู่ในบริเวณ กลางวันให้สิ้นไปด้วยอยู่เสนาสนะนั้นก็ได้ แม้จะอยู่ในเสนาสนะนั้นเองทั้งกลางคืนกลางวันก็ได้ ไม่ควรห่วงห้ามภิกษุผู้แก่กว่าซึ่งมาในฤดูกาล แต่เมื่อถึงวันเข้าพรรษาแล้วพระสังฆเถระกล่าวว่าเธอจงให้เสนาสนะนี้แก่ฉัน เช่นนี้ไม่ได้ ภิกษุผู้เสนาสนะคหาปกะไม่พึงให้ต้องชี้แจงว่า ท่านผู้เจริญเสนาสนะภิกษุรูปหนึ่ง ถือเอาเป็นอันตรามุตตกะ ได้บำรุงมา8 เดือนแล้ว เสนาสนะนั้นต้องให้ภิกษุผู้บำรุงมา8 เดือนนั้นแลจับจองได้ ส่วนในเสนาสนะใดพวกเจ้าของถวายปัจจัยปีละ2 ครั้งเสนาสนะนั้นไม่ควรถือเป็นอันตรามุตตกะ ทุกคราวที่ล่วง6 เดือน หรือว่าในเสนาสนะใดพวกเจ้าของถวายปัจจัยปีละ3 ครั้งเสนาสนะนั้นไม่ควรให้ถือเป็นอันตรามุตตกะ ทุกคราวที่ล่วง4 เดือน หรือให้เสนาสนะใด พวกเจ้าของถวายปัจจัยปีละ4 ครั้งเสนาสนะนั้นไม่ควรถือเป็นอันตรามุตตกะทุกคราวที่ล่วง3 เดือน เพราะว่าเสนาสนะนั้นจักได้บำรุงด้วยปัจจัยแท้ ส่วนในเสนาสนะใดพวกเจ้าของถวายปัจจัยมากมายเพียงปีละครั้ง เสนาสนะนั้น ควรถือเป็นอันตรามุตตกะได้ กถาว่าด้วยการถือเสนาสนะ ซึ่งมาในบาลีโดยวันเข้าพรรษาภายในฤดูฝนเท่านี้ก่อน การถือเสนาสนะในฤดูกาล ก็ขึ้นชื่อว่าการถือเสนาสนะนี้ย่อมมีสองอย่าง คือในฤดูกาลหนึ่ง ถือในวลสาวาสกาลหนึ่ง ในสองอย่างนั้นพึงทราบวินิจฉัยในฤดูกาลก่อน ภิกษุอาคันตุกะบางพวกมาในเวลาเช้า บางพวกมาในเวลาบ่าย บางพวกมาในปฐมยาม บางพวกมาในมัชฌิมยาม บางพวกมาในปัจฉิมยามก็มี พวกใดมาในเวลาใด ภิกษุผู้เสนาสนะคาหาปกะ พึงให้ภิกษุทั้งหลายลุกขึ้นแล้วให้เสนาสนะแก่พวกนั้นในเวลานั้นเทียว ขึ้นชื่อว่าสมัยที่ไม่ใช่กาลย่อมไม่มี ฝ่ายภิกษุผู้แต่งตั้งเสนาสนะต้องเป็นผู้ฉลาด พึงเว้นที่ตั้งเตียงไว้หนึ่งหรือสองที่ ถ้าพระมหาเถระรูปหนึ่งหรือสองรูปมาในเวลาวิกาล พึงบอกท่านว่าท่านผู้เจริญภิกษุแม้ทั้งหมด เมื่อผมให้ขึ้นตั้งแต่ต้นจักต้องพากันขนของออก ขอท่านจงอยู่ในที่อยู่ของผมนี่แล แต่เมื่อพระมหาเถระมากันมาก พึงให้ภิกษุทั้งหลายลุกออกแล้วให้ลำดับ ถ้าพอกันองค์ละบริเวณ พึงให้องค์ละบริเวณ แม้สถานทั้งปวงเป็นต้นว่า โรงไฟ โรงยา โรงกลมในบริเวณนั้น ย่อมถึงแก่ท่านด้วย เมื่อแจกอย่างนั้นไม่พอกัน ควรให้ตามจำนวนปราสาท หมายเหตุ ปราสาทคือที่อยู่ที่ทำเป็นชั้นๆ ปราสาทในที่นี้น่าจะหมายความว่าชั้นหนึ่งหนึ่ง เมื่อปราสาทไม่พอควรให้ตามจำนวนห้องน้อย เมื่อจำนวนห้องน้อยไม่พอกัน ควรให้ตามจำนวนที่นอน เมื่อที่ตั้งเตียงไม่พอกัน ควรให้เฉพาะที่ตั้งตัวหนึ่ง แต่ไม่ควรให้ถือเอาที่เพียงโอกาสพอภิกษุยืนได้ เพราะที่เท่านั้นไม่จัดเป็นเสนาสนะ แต่เมื่อที่ตั้งตั่งไม่พอ พึงให้ที่ตั้งเตียงหรือที่ตั้งตั่งอันหนึ่ง แก่ภิกษุสามรูป ด้วยกล่าวว่า ท่านจงผลัดเปลี่ยนกันพักเถิดท่านผู้เจริญ ในฤดูหนาว ใครๆไม่อาจเลยที่จะอยู่กลางแจ้งตลอดทั้งคืน พระมหาเถระควรพักผ่อนตลอดปฐมยาม แล้วออกไปบอกพระเถระปีที่สองว่า ผู้มีอายุคุณจงเข้าไปในที่นี้ ถ้าพระมหาเถระเป็นคนขี้เศร้าไม่รู้เวลา พระเถระที่สองพึงกระแอมเคาะประตูบอกว่าได้เวลาแล้วขอรับ ความหมายกวนนัก ดังนี้ ท่านควรออกไปให้โอกาส จะไม่ให้ไม่ได้ ฝ่ายพระเถระที่สองพักตลอดมัชฌิมยามแล้ว ควรให้แก่ภิกษุนอกนี้ตามนัยยะหนหลังเหมือนกัน พระเถระที่สองเป็นคนขี้เศร้าก็ควรปลุกตามนัยยะที่กล่าวแล้วเหมือนกัน ที่ตั้งเตียงอันหนึ่ง พึงให้แก่ภิกษุสามรูปตลอดคืนหนึ่ง อย่างนี้ แต่ภิกษุบางพวกในชมพูทวีปเห็นว่าเสนาสนะหรือที่ตั้งเตียงและตั้งเฉพาะบางแห่ง ย่อมเป็นที่สบายสำหรับบางคน ไม่เป็นที่สบายสำหรับบางคน ภิกษุทั้งหลายจะเป็นอาคันตุกะหรือหากไม่ใช่ก็ตาม ย่อมให้ถือเสนาสนะทุกวัน นี้ชื่อว่าการถือเสนาสนะในฤดูกาล